เลขอั้นเลขขายดีประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามตัวเต็งโต๊ดหกกับ จ่ายครึ่งราคา ได้แก่ หนึ่งสี่เจ็ด เก้าสองห้า สี่เก้าห้า ห้าสองศูนย์ เจ็ดห้าเก้า เจ็ดหกแปด บนล่างจ่ายครึ่งราคาสองตัว สองศูนย์ สองห้า ห้าสอง สองแปด แปดสอง ห้าเก้า เก้าห้า หกสอง หกเจ็ด เจ็ดหก หกห้า ห้าหก หกแปด แปดหก เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าแปด เลขสองตัวที่ขายดีในเว็บไซต์ ได้แก่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก สอง หก ห้า หก แปด เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า แปด สามตัวบนล่างหลักศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่งหลักร้อยเลขขายดีได้แก่เลข หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง สอง เจ็ด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม หก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้าสอง หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าเก้า หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกห้า หนึ่งหกเจ็ด หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดหก หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดห้า หนึ่งแปดหก หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดแปด หนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าแปด เลขขายดีสองหลักร้อยได้แก่ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สาม สองศูนย์สี่ สองศูนย์ห้า สองศูนย์หก สองศูนย์เจ็ด สองศูนย์แปด สองศูนย์เก้า สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งสาม สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งห้า สองหนึ่งหก สองหนึ่งเจ็ด สองหนึ่งแปด สองหนึ่งเก้า สองสองศูนย์ สองสองสาม สองสองสี่ สองสองห้า สองสองหก สองสองเจ็ด สองสองแปด สองสองเก้า สองสามศูนย์ สองสามหนึ่ง สองสามสอง สองสามสี่ สองสามห้า สองสามหก สองสามเจ็ด สองสามแปด สองสามเก้า สองสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่ง สองสี่สอง สองสี่สาม สองสี่สี่ สองสี่ห้า สองสี่หก สองสี่เจ็ด สองสี่แปด สองสี่เก้า สองห้าศูนย์ สองห้าหนึ่ง สองห้าสอง สองห้าสาม สองห้าสี่ สองห้าห้า สองห้าหก สองห้าเจ็ด สองห้าแปด สองห้าเก้า สองหกศูนย์ สองหกหนึ่ง สองหกสอง สองหกสาม สองหกสี่ สองหกห้า สองหกหก สองหกเจ็ด สองหกแปด สองหกเก้า สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสาม สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดห้า สองเจ็ดหก สองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดแปด สองเจ็ดเก้า สองแปดศูนย์ สองแปดหนึ่ง สองแปดสอง สองแปดสาม สองแปดสี่ สองแปดห้า สองแปดหก สองแปดเจ็ด สองแปดแปด สองแปดเก้า สองเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่ง สองเก้าสาม สองเก้าสี่ สองเก้าห้า สองเก้าหก สองเก้าเจ็ด และสองเก้าแปด เลขขายดีสามหลักร้อยได้แก่ สามศูนย์สอง สามศูนย์สี่ สามศูนย์ห้า สามศูนย์หก สามศูนย์เจ็ด สามหนึ่งหนึ่ง สามหนึ่งสอง สามหนึ่งสี่ สามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า สามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง สามสองสอง สามสองสาม สามสองสี่ สามสองห้า สามสองหก สามสองเจ็ด สามสองแปด สามสองเก้า สามสามศูนย์ สามสามห้า สามสามเจ็ด สามสี่ศูนย์ สามสี่หนึ่ง สามสี่สอง สามสี่ห้า สามสี่หก สามสี่เจ็ด สามสี่แปด สามสี่เก้า สามห้าศูนย์ สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง สามห้าสาม สามห้าสี่ สามห้าห้า สามห้าหก สามห้าเจ็ด สามห้าแปด สามห้าเก้า สามหกศูนย์ สามหกหนึ่ง สามหกสอง สามหกสี่ สามหกห้า สามหกหก สามหกเจ็ด สามหกแปด สามหกเก้า สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสาม สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดห้า สามเจ็ดหก สามเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้า สามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง สามแปดสอง สามแปดสี่ สามแปดห้า สามแปดหก สามแปดเจ็ด สามแปดแปด สามแปดเก้า สามเก้าหนึ่ง สามเก้าสอง สามเก้าสี่ สามเก้าห้า สามเก้าหก สามเก้าเจ็ด สามเก้าแปด เลขขายดีสี่หลักร้อยได้แก่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์เก้า สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งหก สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า สี่สองศูนย์ สี่สองหนึ่ง สี่สองสอง สี่สองสาม สี่สองห้า สี่สองหก สี่สองเจ็ด สี่สองแปด สี่สองเก้า สี่สามศูนย์ สี่สามหนึ่ง สี่สามสอง สี่สามห้า สี่สามหก สี่สามเจ็ด สี่สามแปด สี่สามเก้า สี่สี่หก สี่สี่เจ็ด สี่สี่เก้า สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าสอง สี่ห้าสาม สี่ห้าห้า สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า สี่หกศูนย์ สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง สี่หกสาม สี่หกสี่ สี่หกห้า สี่หกหก สี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่หกเก้า สี่เจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า สี่แปดศูนย์ สี่แปดหนึ่ง สี่แปดสอง สี่แปดสาม สี่แปดสี่ สี่แปดห้า สี่แปดหก สี่แปดเจ็ด สี่แปดเก้า สี่เก้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสอง สี่เก้าสาม สี่เก้าสี่ สี่เก้าห้า สี่เก้าหก สี่เก้าเจ็ด และสี่เก้าแปด เลขขายดีห้าหลักร้อย ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองศูนย์ ห้าสองหนึ่ง ห้าสองสอง ห้าสองสาม ห้าสองสี่ ห้าสองห้า ห้าสองหก ห้าสองเจ็ด ห้าสองแปด ห้าสองเก้า ห้าสามศูนย์ ห้าสามหนึ่ง ห้าสามสอง ห้าสามสาม ห้าสามสี่ ห้าสามห้า ห้าสามหก ห้าสามเจ็ด ห้าสามแปด ห้าสามเก้า ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่สอง ห้าสี่สาม ห้าสี่ห้า ห้าสี่หก ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่แปด ห้าสี่เก้า ห้าห้าศูนย์ ห้าห้าหนึ่ง ห้าห้าสอง ห้าห้าสาม ห้าห้าสี่ ห้าห้าหก ห้าห้าเจ็ด ห้าห้าแปด ห้าห้าเก้า ห้าหกศูนย์ ห้าหกหนึ่ง ห้าหกสอง ห้าหกสาม ห้าหกสี่ ห้าหกห้า ห้าหกหก ห้าหกเจ็ด ห้าหกแปด ห้าหกเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ด ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้า ห้าแปดศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง ห้าแปดสาม ห้าแปดสี่ ห้าแปดห้า ห้าแปดหก ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดแปด ห้าแปดเก้า ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสาม ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าห้า ห้าเก้าหก ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าแปด และห้าเก้าเก้า เลขขายดีหกหลักร้อยได้แก่ หกศูนย์สอง หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปด หกศูนย์เก้า หกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งสอง หกหนึ่งสาม หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งห้า หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งแปด หกหนึ่งเก้า หกสองศูนย์ หกสองหนึ่ง หกสองสอง หกสองสาม หกสองสี่ หกสองห้า หกสองหก หกสองเจ็ด หกสองแปด หกสองเก้า หกสามศูนย์ หกสามหนึ่ง หกสามสอง หกสามสี่ หกสามห้า หกสามหก หกสามเจ็ด หกสามแปด หกสามเก้า หกสี่ศูนย์ หกสี่หนึ่ง หกสี่สอง หกสี่สาม หกสี่สี่ หกสี่ห้า หกสี่หก หกสี่เจ็ด หกสี่แปด หกสี่เก้า หกห้าศูนย์ หกห้าหนึ่ง หกห้าสอง หกห้าสาม หกห้าสี่ หกห้าห้า หกห้าหก หกห้าเจ็ด หกห้าแปด หกห้าเก้า หกหกสอง หกหกสาม หกหกสี่ หกหกห้า หกหกเจ็ด หกหกแปด หกหกเก้า หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดหนึ่ง หกเจ็ดสอง หกเจ็ดสาม หกเจ็ดสี่ หกเจ็ดห้า หกเจ็ดหก หกเจ็ดเจ็ด หกเจ็ดแปด หกเจ็ดเก้า หกแปดศูนย์ หกแปดหนึ่ง หกแปดสอง หกแปดสาม หกแปดสี่ หกแปดห้า หกแปดหก หกแปดเจ็ด หกแปดแปด หกแปดเก้า หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสอง หกเก้าสาม หกเก้าสี่ หกเก้าห้า หกเก้าหก หกเก้าเจ็ด หกเก้าแปด เลขขายดีเจ็ดหลักร้อย ได้แก่ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองสอง เจ็ดสองสาม เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองห้า เจ็ดสองหก เจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองแปด เจ็ดสองเก้า เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามสอง เจ็ดสามสาม เจ็ดสามสี่ เจ็ดสามห้า เจ็ดสามหก เจ็ดสามแปด เจ็ดสามเก้า เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่สี่ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่หก เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าห้า เจ็ดห้าหก เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าเก้า เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกสอง เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกห้า เจ็ดหกหก เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดหกแปด เจ็ดหกเก้า เจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดหก เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดแปด เจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าแปด เจ็ดเก้าเก้า เลขขายดีแปดหลักร้อยได้แก่ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์หก แปดศูนย์เก้า แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหก แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งเก้า แปดสองศูนย์ แปดสองหนึ่ง แปดสองสอง แปดสองสาม แปดสองสี่ แปดสองห้า แปดสองหก แปดสองเจ็ด แปดสองแปด แปดสองเก้า แปดสามหนึ่ง แปดสามสอง แปดสามสี่ แปดสามห้า แปดสามหก แปดสามเจ็ด แปดสามเก้า แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่ง แปดสี่สอง แปดสี่สาม แปดสี่สี่ แปดสี่ห้า แปดสี่หก แปดสี่เจ็ด แปดสี่เก้า แปดห้าศูนย์ แปดห้าหนึ่ง แปดห้าสอง แปดห้าสาม แปดห้าสี่ แปดห้าห้า แปดห้าหก แปดห้าเจ็ด แปดห้าแปด แปดห้าเก้า แปดหกศูนย์ แปดหกหนึ่ง แปดหกสอง แปดหกสาม แปดหกสี่ แปดหกห้า แปดหกหก แปดหกเจ็ด แปดหกแปด แปดหกเก้า แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเก้า แปดแปดสอง แปดแปดห้า แปดแปดหก แปดแปดเจ็ด แปดแปดเก้า แปดเก้าศูนย์ แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสอง แปดเก้าสาม แปดเก้าสี่ แปดเก้าห้า แปดเก้าหก แปดเก้าเจ็ด แปดเก้าแปด และแปดเก้าเก้า เลขขายดีเก้าหลักร้อยได้แก่ เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์แปด เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งแปด เก้าสองศูนย์ เก้าสองหนึ่ง เก้าสองสาม เก้าสองสี่ เก้าสองห้า เก้าสองหก เก้าสองเจ็ด เก้าสองแปด เก้าสามหนึ่ง เก้าสามสอง เก้าสามสี่ เก้าสามห้า เก้าสามหก เก้าสามเจ็ด เก้าสามแปด เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่หนึ่ง เก้าสี่สอง เก้าสี่สาม เก้าสี่ห้า เก้าสี่หก เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่แปด เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง เก้าห้าสาม เก้าห้าสี่ เก้าห้าห้า เก้าห้าหก เก้าห้าเจ็ด เก้าห้าแปด เก้าห้าเก้า เก้าหกหนึ่ง เก้าหกสอง เก้าหกสาม เก้าหกสี่ เก้าหกห้า เก้าหกหก เก้าหกเจ็ด เก้าหกแปด เก้าหกเก้า เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดหก เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้า เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสอง เก้าแปดสาม เก้าแปดสี่ เก้าแปดห้า เก้าแปดหก เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดแปด เก้าแปดเก้า เก้าเก้าห้า เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าแปด เลขอั้นและเลขขายดีก็มีดังที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ งวดนี้ มีเลขขายดี มาก แล้วก็เลขอั้นก็มีมากๆ สรุปเลขขายดี ในกลุ่มเลขขายดีก็มีเลขสอง ห้า หก เจ็ด เก้า กลุ่มนี้จะขายดีเป็นพิเศษ ขอให้โชคหมานร่ำรวยถูกหวยด้วยกันทุกๆท่านทุกๆคน ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ